คำเตือนโปรดใช้วิจรารญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนสลักกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทยเป็นการคำนวณและเก็บสถิตทางนณิตศาสตร์ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณีฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ก,กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง u t u b e นะครับหวยโชคสิรษฐีเหมือนล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับเพื่อนําไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้ว ฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมากคำเตือนโปรดใช้วิจรยารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้เนื้อหาในคลิปเป็นการนำเสนสลักกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทยเป็นการคำนวณและเก็บสถิตท,ทางนิตศาสตร์ไม่สับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณีฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดซับสไครต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง u t u b e นะครับหวยโชคเศรษฐีหมือนล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดเลยนะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับเพื่อนําไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้ว ฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและก,กันนะครับขอบคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคสิทธิมรานะครับกับสูตรหมื่นล้านเด่นบนตลอดชีพนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะในสูตรนี้นะครับที่ต้องบอกว่าเข้าต่อเนื่องนะครับเป็นสูตรที่เข้าใน3ตัวบ่อยนะครับเข้าครบ3ตัวบ่อยลรามาดูนะครับ16กุมภาพันธ์ปีหกสนะครับที่ออกศูนย์4จ5 5 6ี่ตห้าครับเราจะ้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1คูณได้2หลักสิบรางวัลที่1คูณได้5หลักหน่วยรางวัลที่1คูณได้2 แปดสกก็คือหบวกด้วยสองหบวกด้วยศูนยบวกด้วยสี่บกดนี้บวกรวมกันได้เท่ากับ34ถ้าบวกค่าเต็มได้34ถ้าบวกเฉพาะค่าหลังนะครับที่คูณดรีบลบ่อยแล้วคือค่าตัวเลขหลังก็ได้เท่ากับ14นะครับไม่งงนะ14บสหรือนำค่าหลังเล็กสี่นะครับบวกหน่วย4บวก2คงที่ครับ4ีบวกสเป็น6 หกบวกสามคงที่เป็น9 9้าเก้าบวกห้คงที่เป็นส4บสี่ใส่สี่สี่บวกสามคงที่เป็น7จ็ดใส่เจ็ดเจ็ดบวกหงคงที่เป็น8ได้6กเก้าสี่เจ็ดแปดหกเก้าสี่เจ็ดแปครับลัามาดูนะหกเก้ 6, 9, 4, 7, นะครับเลขหครับเข้ามาหลักร้อยนะครับต่อมาครับหนึมีนาคมหนึ่งมีนาคมหกสองคนอนวได้ 6 9 4 7้ใช่ไหมครับไล้6มาในหลักร้อยนะครับ1มินาคม1มีนาคม6 2ครับคำนวณได้6 2 7อ 1, 1, 1 6 2 7 0 1ครับงดกเราดู6 2 7 0 1ครับเดข6เข้ามาหลักร้อยนะครับเดข2เข้ามาหลักสินะครับ16มินาคม6 2องคำนวณเลขได้0 3 8 1 2 0 3 8แ2่อมครมีหลุดครั้งที่1นะครับตั้งแต่ปี62นะ,ะ1นึเมษายนหกคนวณเลขวิ่งได้0 3 ศูนย์สามแปดหนย์สามแครับเลขสาก็เลข 3, เ, 1, เข้ามาครบสามตอลัวรางวลที่1นึครับ 16, สิเมษาใส่หกสองคำนวณเลขได้ห้าแปดสามห้าแปดสามห้าแเจ็ดกเครับเลขสเข้ามาหลักร้อยหลักหลที่หครับ2องพฤษสอค 2, มันหกคำนวณเลขเด่นได้หกเก้าสี่เจดเก้าสี่เจ็ดครับเลขหเข้ามาหลักหน่วยงลัลที่1ครับ สิบปานหกสองควเลขวิ่เลขเด่นได้หกสี่เจ็ดสาหกสี่เจ็ดสครับเรามาดูสี่เดสองห้าครับเลขสีเข้ามาหลักร้อยครับเลขหเข้ามาหลักสิบครับหนึ่มิจายหกสองนวณเลขเด่นได้สองห้าศูนย์สามเศย์ครับเลขเข้ามาหลักร้อยเลขค่เข้ามาหลักสิบหักหน่วยเข้ามาคบสามตัวตัวที่หนึ่งครับติกมาดาวนักตาสังเกตที่เข้าครบสามตัวสิบิจาย6หกสอนวณเลขวิ่เลขเด่นได้ 7จ็ดศูนย์ห้าแปดเก้าเดศูนาแปดเก้าครับเรามาดูเลขเจ็ดครับเข้ามาหลักหน่วยลมาที่1ครับต่อมาครับหนึ่ก็ได้ดับกระดิ 1, ะด 6, 2, าาด่กระดาของหกสองำนวเลขเปลี่ยนได้แปดหนึ่งเก้าศนยดหนึ่งของเก้าครับเลขหเข้ามาหลักสิบัำมาที่หครับสิบากระดาของหกสองำนวณเลขเปลี่ยนได้หกเก้าหกเก้าสี่เจี่เจปดครับเลขหเข้ามาหลักหน่วยลมาที่หครับ หนึ 1> 1สิงหาคมหกสคำนวณเลขเปลี่ยนได้สี่เจ็ดสอกสองหครับเลขสเข้ามาหลักร้อยเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบครับเลขหกเข้ามาหลักหน่วยเข้ามาครบสตัวเลยครับเห็นไหมครับสิสิงหาคมหกสองคำนวณเลขเปลี่ยนได้เจ็ดศูนย์ห้าแปดเก้าย์ห้าแรับวดัมาครับออกเจ็เนะครับเข้ามาครบสตัวรางัลที่หครับสิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขเปลี่ยนได้ศูนย์สามแปดหนึ 03, 82, 03, 82, 03, 82, ่งสองศูามแดหน่องคัดตั 0 3 8 1 2ใช่ไหมเรามาดูนะครับศ3 8 1 2รู้สึกจะเข้าต่อเนื่องนะครับเป็นครบ3ตัวเลยศ3น1 2มตัมาเอา3 38เข้ามาครบ3ตัววนรามัลที่1นึ่ครับ16กันยายน6 2คำนวณเลขเด่นออกมาได้4 7 2 5 6 47256ครับเลข7เข้ามาตักหน่วยรามัลที่1ครับ1ตัวละคมคำนวณเลขเด่นออกมาได้36 1 1 1หน3ห1 4 5ครับเลข 6เลข4เลข5เข้ามาครบ3ตัวบนรลักหนที่1นะครับ1ตัวลา66 2คํานั้นได้เกิดออกมาได้038120382เลข3เข้ามาหลักร้อยนะที่1คร Sandy, ับ1พฤศจิกายน62คํานั้นเ่ิดออกมาได้36145 36145เลข3เข้ามาหลักหน่วยตรงวันที่1ครับ16พฤศจิกาย62คํานั้นเกิดออกมาได้2503425034ทับเลข5เข้ามาหลักร้อยตรงวันที่1ครับ x2 เข้ามาครบด้วยนะครับ5 2 0 3, 2, ข้ามครบราตัวบนวลมาที่1ครับ1นึ่งธนาครหกสนวเรียนออกมาได้0 9 4 7 8 0 9 4 7สครับเามาดูเลข9เข้ามาหลักร้อยลงมาที่1ครับเลข4เข้ามาหลักน้อยางมาที่1 2ตําแหน่งครับ16 ..2 หกาครหกสเลขเ่นออกมาได้8 8 1 6 9 0 8 1 6 9 0ครับเามาดูเลข1เข้ามาหลักหน่วยลงมาที่1ครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณเลขเด่นออกมาได้สี่เจ็ดสอง้าหด้ครับเลข7จ็ก, 7, กับเลขสี่ครับเข้ามาครบสามตัวบน้งที่หครับสิบเจ็มกราคมปีหกสานะครับคำนวณเลขเปี่ยนออกมาได้เก้าสองเจ็ดูนย์้าสองเจ์นึครับเลข2เข้ามาหลักเลขสองเข้ามาหลักร้อยหลักสิบอ่าเข้ามาครบนี้ครับสองนะครับบวกที่หนึ่ครับ สิบหกกุมภาพันปีหกสองคำนวณเลขเดนออกมาได้ศูนย์สามดหนึ่งสองศูนครับเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบตองัที่หครับเลขสเข้ามาละหนเข้ามาสอตัวบนครับสิกุมภาพันธ์ปีหกสมคำนวณเลออกอมาได้ศูนย์เก้าสี่เจ็ดแปด้าสี่เจ็ดแปครับเลขเเลขแเข้ามาสองตำแหน่งครับ หนึ่งมินาคมหกสาคำนวณเลขเด่นมาได้1 4 9่งสี่เกครับเลกสเข้ามาหลักร้อยหลักสิบครับข้ตัดมาสิบกมีนาคมหกสามคำนวณเลขเด่นมาได้สองห้าศูนย์สามสี่สองห้าศูนย์สามครับเลขศย์เข้ามาหลักร้อยแล้วก็เลขห้าเข้ามาหลักร้อยนะครับสิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขเด่นมาได้เจ็ดศูนย์หาแปนย์หเก้าครับลรามาดูนะเ0 5ด9นาครับเลขค่าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ หนึ่งมิุด้ยันหกสาคำนวณเลขเด่นออกมาได้6 9 4ก้าสี่เจดแป้าสี่เครับเรามาดูเลขเกเข้ามาเลข9ก้าเลขหกเลขเจเข้ามาครบสามตัวบนหลังทิ่หน่งนะยครับ16บหมิได้ยันหกสาคำนวณเลขเด่นออกมาได้4ี่เจ็ดสองเครับเลข2เข้ามาหลักร้อยเลขหเข้ามาหลักสิบครับนอนที่หนึ่งก็ะด้วได้ละคำหกสาคำนวณเลขเด่นออกมาได้7จ็ดศูนย์หครับเลขเลขแ เข้ามาหลักสิบสองวันที่หนึ่งครับสิบหกกระดาคอมหกหกสามคนเล่เี่ยนมาได้แปดหนึ่งหกเก้าศูนย์แปดหนึ่งหกเก้าศูนย์ครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยจี่สวันที่หนึ่งครับเลขเก้าเข้ามาหลักสิบสอง่วนครับสิบหนึ่งิงคาคมหกสามคำนวณเล่เดี่ยนมาได้ห้าแปดสามหกเจ็ดห้าแปดสามหกเจ็ดครับเลขแปดเข้ามาหลักร้อยเลขหนึ่งเข้ามาครบเลยเออเดี๋ยวก่อนเลขแปดเข้ามาหลักร้อยอย่างเดียวนะครับวันที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้58 367 58 367ครับเลข7เข้ามาหลักหน่วยต่อวันที่1ครับ1กันยายน63คำนวณเลขเด่นออกมาได้92 70 1 92 70 1ครับเลข0เข้ามาหลักร้อยนะครับต่อวันที่1ครับต่อมา16กันยายน63คำนวณเลขเด่นออกมาได้81 690816 90ครับเลข8เข้ามาหลักร้อยต่อวันที่1ครับเลข9เข้ามาหลักสิบต่วันที่1ครับ หตุลาคมหกสามคำนวณเลขเด่นออกมาได้เก้าสองเจ็ดศย์ห้าสองเจ็ดศูครับตามมาดูเลข0นย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หเลขหเข้ามาหลักหน่วยรางวัลท okay ี่หครับสิตุลาคมหกสามคำนวณเลขเด่นออกมาได้เก้าสองเจ็ึกดศนย์หนึ่งครับเลขศูนย์เข้ามาหลัก10บรางวัลที่หนึครับหึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขเด่นออกมาได้แปดหนึ่งหกเก้าึกย์แปดหนึ่งหกเก้านะครับ เลขหกเลขหนึ่งเข้ามาคบสตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะครับ 16, สิบหกพิเหามคำนวณเลขเด่นออมาได้หกเจ็ดหกเก้าสี่เจ็ดแปดหเก้าสี่เจ็ดแปดครับเลขเก้าเข้าเลขสี่เข้ามาคบสมตัวราวที่หนึ่งนะครับหนึ่งทะนวนคมหนึ่งนวคมหกสามคำนวณเลขเดน่นออกมาได้สามหกหนึ่งสี่ห้าสามหกหนึ่งสามหกหนึ่งสี่ห้าครับแล้มันโดูเลขสามเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธนครหกาม 6, คำนวรเล่เด่นออกมาได้4ี่เจ็ดสองครับตามมาดูนะสี่เจนะครับสี่เจ็ดนะครับเด้หกเข้ามาได้หกเข้ามาหลักร้อยในวันที่1ครับสามสิบธนครหามคำนวรเล่เด่นออกมาได้03812สาม1 2ครับตามมาดู 03812 17มกราคมออก395ครับเลข3เข้ามาหลักร้อยลงันที่1ครับ17มกราคม64คำาวเลขเด่นออกมาได้03145 0314 06145 0, 06145ครับเลข0เข้ามาหลักสิบลงันที่1ครับะ3 6 1 4 5นะครับเลข3เข้ามาหลักร้อยลงันที่1ครับ ต่อมา1 4, ม่กมภาพันธ์4คำนวณเลขเด่นออกมาได้สองหา่้ครับเรามาดู2 5 25034นะครับเลข0นย์กับเลข3เข้ามา2ตัวบนครับ1 0่กุมภาพันธ์ห4่คำนวณเลขเด่นดอกมาได้สามแป่งนครับเลข3เข้ามาลักสิอบออกมาที่1ครับเลข8เข้าขมา2ตับนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขเด่นธรรมดาศูนย์สามหกหนึ่้าสามหกหนึ่งครับเลขสเข้ามาหลักร้อยเรามาที่หนครับสิบหมีนาคมหกสี่คำนวณเลขเด่นธรมาสี่ดสองห้าครับสี่เจ็ดสอครับเลขสเข้ามาหลักร้อยเลขเ็เข้ามาหลักสิบครับหนึ่งมีนาคมหมานคำนวณเลขเด่นธรรมดาหนสี่เก้าสามสองหนึ่งสี่เก้าครับ 149 14923นะครับไม่พบในนี้นะครับหลุดเป็นครั้งที่2เท่านั้นนะครับเพิ่งหลุดเป็นครั้งที่2ตั้งแต่ปี6-2สอนะครับสิ 2, 62, มีนาคม16บหเมษายนหกสอคำนวณเลี่ยนมาได้ศูนย์สามแปดหนึ่งสเลข2เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยในวันที่หนครับสพิศษภอคพงศสี่คำนวณเ่มาได้ห้าแปดสามหกเจ็ดาแปดสามหกเครับเลข5เข้ามาหลักร้อยในวันที่1ครับเลข7เข้ามาหลัก10บในวันที่1ครับ สิบหกพฤคศษพศหกสี่คำนวณเลขเด่นอกมาได้5 8 3 6ปดสามหจ็ดเครับเลข7เข้ามาหลังสิบหลักันที่หนึ่งครับหมึ 64, มนน่งิทยนหกสี่คำนวณเลขเด่นออกมาได้92701ครับ92701ครับเลข1เข้ามาหลักหน่วยตลักวันที่หนึ่ครับสิบหกพิายนหกสี่คำนวณเลขเด่นอกมาได้0ูนย์สามแปดหนครับเลข1เข้ามาหลัก1 0บหลักวันที่หครับ หนึ 1> 1าราราง 64, ารารกระดาคอมหกสี่คำนวณเลขเปลี่ออกมาได้หนึ่งสี่เก้าสองสามหนึ่งสี่องสาครับเลขสองเข้ามาหลกาา 16, าาาาาักสิบัองวันที่หครับสิบหกกราคอมหกสี่คำนวณเลขเปลี่ยนออกมาได้หกสี่หกเก้าสครับเลขหเข้ามาหลักสิบังวันที่หนึ่ครับต่อมาครับหนึ่งสินค้าอมหกคำนวเลขเปี่ยนอมาได้แป กศูนย์ปดนศูย์ครับเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยแล้ววัที่หนึ่งครับต่อมาสิบหกสิงหาคมหกสีำนวณเลขเด่นออกมาได้หนึ่งสี่เก้าสองครับหนึ่งเลขสเข้ามาหลักร้อยแล้ววที่หครับหกันยายนหกสี่ครับคำนวณเลขเดนนน 7, 7, น่นออกมาได้ห้าแปดสาเจ็้ากเับอกมาเดเลขหากัเลขสามเข้ามาสองตัวบนเลยครับสิบหกกันยายนหกสี สิบกัยายนหกสี่คำนวณเลขเด่นอมได้สามห้าแปดสาจ็ดปดสามครับเลขเเข้ามาหลักสิบลังมาที่หครับหนึ่ตัวละครหกสีคำนวณเลขเด่นอมได้หนึ่งสี่เก้อนึ่งสี้าสมครับเลขสาเข้ามาหลักร้อยลงมัที่ห่งครับ, 16, 0, 64, นนรบเลขสองเข้ามาหลักหน่วยรลงมัที่หนึ่งครับสิบตัวละครหคำนวณเลขเด่นออกมาได้เจ็ด9ูนย์หดเก้าเจ็ดศูนย์ห้าแปดเก้าครับเลขศูนย์เข้ามาหลัก ร้อยางมาที่1ครับเลขเข้าก็มาหลักหน่ยอยลงมาที่1ครับต่อมาครับเรามาดู 16, 1 6บห่อหนึพิศิกายนหกนะครับตับเิัสกูลครับหนพิศิการยอนหกสี่นะครับศูนย์สี่ห้นย์ามเะนะครับศูนย์คูณสองบวกด้วยศูคูณสได้0นบวกด้วยสามห้าสิบห้าบวกด้วย5 เจ็ดคูณสทกับสิก็คือบวกได้วสครับสวกรวมกันได้เท่ากับ9ได้เท่ากันไหมครับเกบวกด้วยสนะครับเก้าบวกสองที่ครับ9 1้าสใส่หนึ่งครับ1 3, นึ่งบวกสามของที่เป็น1 3, นึ่งบวกสามของที่เป็น4ใส่4ี่ครับ4ี่บวกหครับสี่บวกห้าขงที่เป็นสี่ 4บวก5คงที่เป็น9ครับ9บวก3คงที่ครับ9 10 11 12ใส่2ครับ2บวก1คงที่เป็น3ได้1 4ได้1 4 9 2 3ครับ1 4 9 2 3นะ16พิกาย64ครับออก0 3 2 7 6 1 2ะ5 7นะครับนะครับเลข1ครับเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับในงวดที่แล้วนะครับเลข1เข้ามาหลักหน่วยครับ ต่อมาครับ16พฤศจิกายน6 4นะครับ0 3 2 7 6 1 2 0 5 7นะครับลองมาดูนะครับ7คูณ2เท่ากับ14ก็คือ4บวกด้วย6 5 30ก็คือบวกได้0บวกด้วย1คูณ2ก็คือบวกได้2นะอันนี้คูณ2นะครับโอเคบวกด้วยก็คือบวกได้2คูณเข้าไปครับบวกรวมกันได้เท่ากับได้เท่ากับ6ครับได้๋ยวแลกกันไหมครับอ่าได้ลเแล้วนะได้6ะ6 บวกด้วยสองคงที่ครับห7เจ็บวกด้วยสองับหกเจเป็นแปส่8ครับ 6, 7, 8ปดบวกด้วยสามที่ครับแปดเก้บบเ็ใส่หครับหบวกด้วยหบวกด้วยสองเป็น8ปส่บ8ปดดบวกด้วยสามคงที่เป็นส1ใส่หนบวกด้วยห้าที่เป็นหครับห หกบวกด้วยหกบวกด้วยสามคงที่ครับหกหกบวกด้วยสามคงที่ก็เป็นเก้าครับใส่เก้าเก้าบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับเป็นสิบ,บ,บใส่ศูนย์นะครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับเราคำนวณในส่วนของเลขเด่นเลขวิ่งได้ 1> 8 1 6ห1 6 9 0 8 1 6 9ดหนึ่งย์ดนะเรามาดูครับ1ธันวาคม1่ธันวาคม64ออก0 7 7ย์8 2ดสองสองตัวละออก8 2เรามาดูซิตัวเลขเด่เข้ามาบ้างข้างบนนะ8เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับมีเลขเอื่อยไ,ไหมโอเคเลข8เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับเห็นไหมครับ1่ธันวาคม64เรามาคำนวณต่อนะครับ2คูณ2เป็น2คูณ2เป็นสี่ สี่บวกด้วยห้าห้ายี่สิบห้าบวกด้วยห้าสี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกแปดสองสิบหกเก้าบวกหกเก้าบวกหกเป็นสิบห้าเก้าบวกหกเป็นสิบห้าอ่ะสิบห้าสิบห้าบวกสองชักกูนะสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมสิบเจ็ดใส่เจ็ดครับ 7จบวกสเป็น10ใส่0ูนย์บวกห้ย์บวกหได้5 5าบวกสามคงที่เป็น8 8ดบวกหนึงคงที่เป็น9นะครับ ได้เจ็ดศูนย์ห้าแปดเก้าครับนะครับอันในสูตรนี้ดูดเพียงสองว่าเท่านั้นนะครับดูดเพียงสองว่าเท่านั้นนะครับหนึ่งไม่ใหกสี่คือดูดกันที่สองใส่ดิเดินยาวเหมือนกันตั้งแต่นี้หกสองนะครับจริงๆมันเดินไปก่อนอันนี้นอีกนะหมื่นล้านเด็ดบนตลอดชีพนะครับใช้ได้ตลอดเลยนะครับกดติดตามเพื่อเติบโตเล็กนเลยนะครับ ก็นาเอาไปเทียบกับอตัวเลขที่เราได้มาก่อนนะครับแต่ว่าเท่าที่เราดูรีวิวที่ผมทํารีวิวให้นะครับคือรีวิวสูตรมันจะไปที่การที่คอยคอยตามและคิดตามเดียวกันนะครับแต่ละสูตรนะที่สูตรเด่นเดบนก็จะคอยตามไปสูตรทางเด่นบนเด่นล่างก็จะเนเด่นล่างต,ต้องนะครับลองนามาเทียบกันนะครับกดติดตามแล้วนาไปเทียบกันครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีเลยโชคดีจบเป็นของทุกท่านครับรู้ก่อนดวยก่อนกับสุดอหอยโชคสิรธิมาร้านครับสวัสดีครับ ん